สีแสดดำคำคมสมชื่อเด่น
ค่ะในนามคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ ในปี 2570 อยากเห็นโรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์เป็นโรงเรียนประจำอำเภอที่มีคุณภาพเทียบเคียงกับมาตรฐานสากล ทั้งในด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านบุคลากร ด้านงบประมาณ โครงสร้างต่างๆ นักเรียนใน อำเภอขามทะเลสอหรืออำเภอใกล้เคียง สามารถที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนแห่งนี้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปเรียนในโรงเรียนประจำจังหวัด ผู้ปกครองชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนเพื่อพัฒนานักเรียน ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและสังคมค่ะ
สวัสดีค่ะ จาก คำว่าเก่งดีมีความสุขของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลละลาดรังสรรค์ สู่เป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือทุกคนจะต้องมีคุณภาพในตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนครูผู้บริหาร เพื่อสร้าง แรง ขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นโดยที่เราคาดหวังไว้ว่าในปี 2570 นะคะ เราจะเป็นโรงเรียน ที่ เป็นผู้นำองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล สิ่งเหล่านี้เราคาดหวังว่านักเรียนของเราจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้โดยการขับเคลื่อนจากผู้นำชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง คณะกรรมการสถานศึกษารวมถึงผู้ปกครองที่สำคัญทีมงานในโรงเรียนอนุบาลและลาดรังสรรค์ทุกคนร่วมมือร่วมไม้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ สิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้น กับโรงเรียนคุณภาพนะคะ ในปี 2570 อยากให้โรงเรียนมีคุณครูครบชั้นเรียน ครบตามวิชาเอกนะคะ คุณครูได้สอนตามสาขาวิชาเอกของตนเอง แล้วก็สอนตามความถนัดของตนเอง มีความสุขในการทำงาน โรงเรียนมีงบประมาณเพียงพอในการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ มีอาคารเรียนเพียงพอปลอดภัยนะคะ มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ เทคโนโลยีที่ทันสมัย นะคะ มีนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ เพื่อจะเป็นการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างมีคุณภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฐิติวรดา จำพันดุงค่ะ หนูอยากให้โรงเรียนมีความปลอดภัย สะอาด น่าอยู่ มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ให้ได้เรียนรู้ มีสื่อคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตให้ได้ใช้ และที่สำคัญ อยากให้มีโรงอาหารที่สะอาด อาหารอร่อย และมีอาหารหลากหลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยการบริหารงานของนางสาวชนันรัตน์ ธนัทภูริสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายธนากร ถอนโพ รองผู้อำนวยการโรงเรียน
จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 47 คน
จำนวนนักเรียน
715 คน
มีเครือข่ายโรงเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านโคกแฝก 2. โรงเรียนบ้านโป่งแดงน้ำฉ่าสามัคคี ซึ่งโรงเรียนมีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องนำมาสู่การขับเคลื่อนนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพดังนี้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีมาตรการการป้องกันภายในโรงเรียน ทั้งระดับห้องเรียน ระดับอาคารเรียน ระดับโรงเรียน และระดับชุมชน มีโครงการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ประสานความร่วมมือเครือข่ายดังนี้ 1. สถานีตำรวจภูธรขามทะเลสอ โครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน แด่ประเทศไทย โครงการหนีซ่อนสู้ ซึ่งนักเรียนได้ร่วมกันถอดบทเรียนหากเผชิญเหตุร้าย 2. เทศบาลตำบลขามทะเลสอ โครงการอบรมเยาวชนอาสาสมัครป้องกันภัย การป้องกันการจมน้ำในเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี 3. โรงพยาบาลขามทะเลสอ โครงการอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขในโรงเรียน อสรน้อย รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีที่ 6 ติดต่อกัน ด้านการประกันคุณภาพ การประกันคุณภาพภายใน โดยการจัดทำแผนและดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการตรวจสอบ การประเมิน และรายงานคุณภาพการศึกษาประจำปี การประกันคุณภาพภายนอก สมศ ด้านหลักสูตรฐานสมรรถนะ มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรของสถานศึกษา บูรณาการเข้ากับท้องถิ่นในวิชาประวัติศาสตร์ วิชาหน้าที่พลเมือง ศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ มีสื่อการสอนที่หลากหลาย เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นักเรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ เกิดกระบวนการคิด สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งระบบ การอบรมปฏิบัติการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement PA ตำแหน่งครู และการเขียนผลงาน OPEC Award คณะกรรมการตรวจสอบ ONET ประจำปีพุทธศักราช 2566 ฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนานวัตกรรม สื่อการสอนดิจิทัล เทคโนโลยีเสมือนจริง ด้วยโปรแกรม Minecraft Education Edition อบรมโครงการการสื่อสารภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียน ผ่านการทดสอบ CEFR Pathway อบรมหลักสูตรภาษาจีน HSK ระดับ 4 รางวัลที่ได้รับ ผู้บริหารได้รับรางวัลคนดีศรีย่าโม ประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร โครงการคุณธรรมสพฐระดับประเทศ ระดับดีเยี่ยม ครูได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับประถมศึกษา และระดับประถมวัย ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษาระดับจังหวัด สำนักงานสกสค รางวัลชนะเลิศถอดบทเรียน Best Practice ครูระดับดีเยี่ยม รางวัลชนะเลิศการใช้และประเมินผลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริตระดับดีมาก ได้เผยแพร่ผลงานนวัตกรรมด้านการจัดการศึกษา เพื่อการพัฒนาการศึกษาระดับประถมศึกษา ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานศึกษาธิการภาค 13 สถานศึกษา โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติประจำปีการศึกษา 2566 สถานศึกษารับรางวัล IQA Award สถานศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้านการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอน เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ นักเรียนได้รับการพัฒนาพหุปัญญา ทั้งทางด้านกีฬา ด้านดนตรี ด้านภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ด้านทักษะอาชีพ นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรมสู่มาตรฐานสากล ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานระดับประถมวัย โครงการพัฒนาคุณภาพและศักยภาพของผู้เรียน โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ โครงการนิเทศติดตามพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 18 การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ งานศิลปกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันศิลปะนาฏศิลป์ รำวงมาตรฐาน งานศิลปกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การแข่งขันเล่านิทานภาษาจีน ณ โรงเรียนระยองวิทยาคม จังหวัดระยอง รางวัลอันดับ 3 การประกวดวงโยธวาทิตแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับจังหวัดนครราชสีมา ชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัด ปีการศึกษา 2566 ด้านการวัดและประเมินผล ครูมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT การประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT กิจกรรมทดสอบความสามารถด้านคณิตศาสตร์ คณิตคิดเร็ว ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนประจำปีการศึกษา 2566 ด้านการนิเทศ กำกับและติดตาม โครงการนิเทศติดตามพัฒนาคุณภาพการศึกษา การนิเทศ3ประสาน การนิเทศภายใน โดยผู้บริหารและกลุ่มบริหารงานวิชาการของโรงเรียน ร่วมกันสะท้อนผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้านข้อมูล Big Data มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เว็บไซต์โรงเรียน Facebook ประชาสัมพันธ์ ภายในปีพุทธศักราช 2570 โรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์จะเป็นผู้นำองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล ตามเป้าประสงค์ที่ตั้งไว้